Hoje quero mais. Eu sei que hoje tu quer mais. Eu sei que menos não dá mais. Me diz que tá querendo mais. Hoje quero mais, eu sei que hoje tu quer mais.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Star แซบวันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ ในช่วง Star Around ของเราในวันนี้ค่ะ จะมีอีเวนต์ดีๆ อะไรเกิดขึ้นบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วง Star Around เริ่มข่าวแรกกันที่ บริษัทมีดอวตารจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายเนื้อจากพืชภายใต้แบรนด์มีดอวตาร พร้อมด้วยมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ ร่วมสร้างบุญครั้งใหญ่ ต้อนรับเทศกาลกินเจ ประจำปี 2564 จัดทำโครงการอิ่มท้องอิ่มบุญขึ้น เพื่อส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาทักษะเฉพาะของผู้พิการด้านการทำอาหาร โดยสาระสำคัญของโครงการอิ่มท้องอิ่มบุญ จะมอบรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดจำหน่ายชุดอาหารเจ พร้อมรับประทานในช่วงเทศกาลกินเจ ให้กับมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ ได้นำไปใช้จ่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสั่งจองอาหารเมนูพิเศษที่ปรุงมาจากเนื้อพืช โดยจะเริ่มจัดส่งช่วงก่อนเทศกาลเจตั้งแต่วันที่ 29 กันยายนเป็นต้นไป สามารถสั่งซื้อหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 02 862 3331 และทาง Facebook มีดอวตารและ Line @มีดอวตารค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมวิภูเลิศสุรพิบูลนะครับ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทมิตรอวตารจำกัดครับ ครับผม วันนี้นะครับทางมิตรอวตารนะครับได้ร่วมกับมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการนะครับ จัดโครงการชื่อว่าอิ่มท้องอิ่มบุญขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมนะครับ แล้วก็สนับสนุนอาชีพของคนพิการนะครับ เราอาจจะเห็นว่าคนพิการสมัยนี้นะครับ มีอาชีพนะครับหลากหลายนะครับ แต่ว่าอาชีพทางด้านการทำอาหารเนี่ยครับยังใหม่อยู่สำหรับคนพิการในประเทศไทยนะครับ เราเลยอยากที่จะร่วมกับทางมูลนิธินะครับสนับสนุนในส่วนของนี้ขึ้นมาครับครับผมเราเริ่มที่มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการเนี่ยเนื่องจากว่า ทางท่านอาจารย์วิริยะนะครับ เป็นหนึ่งในไอดอลของพวกเรานะครับว่า ผู้พิการเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้นะครับหลาย ๆ อย่างนะครับ ท่านอาจารย์วิริยะเนี่ยเรียนจบนะครับปริญญาโทจากที่อเมริกามานะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าท่านเนี่ยสามารถที่จะเป็นอาจารย์ทำได้ทุกอย่างนะครับ เราก็เลยเห็นว่าท่านเนี่ยเป็นไอดอลแล้วเราก็อยากที่จะสนับสนุนนะครับมูลนิธิที่ท่านก่อตั้งขึ้นมาเพื่อคนพิการในประเทศไทยครับครับผมก็เราคาดหวังว่านะครับโครงการนี้เนี่ยเราสามารถที่จะระดมทุนนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ เราจะมอบให้กับทาง มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการเพื่อที่จะพัฒนาอาชีพของคนพิการในด้านการทำอาหารครับก็ช่องทางหลักๆนะครับจะเป็น LINE แอดนะครับ @meatavatar นะครับ MEATAVATAR นะครับหรือทาง Facebook นะครับ inbox เข้ามานะครับ facebook.com/meatavatar นะครับหรือถ้าไม่สะดวกนะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาที่บริษัทเราได้นะครับ 028623331 ครับ
หลังจากบุกเบิกและส่งผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามที่รู้จักในวงกว้าง เครื่องสำอางเรเวีย ซึ่งเปิดตัวมายาวนานกว่า 5 ปี ได้รับการยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ด้านการเอาใจใส่ และดูแลตัวเองของผู้หญิง จนครองใจคนรักสวยรักงาม และรักสุขภาพ ส่งผลให้ประสบความสำเร็จอย่างมาก จนสร้างยอดขายทะลุกว่า 100 ล้านบาทมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เรเวียไฮโดรไรส์คอลลาเจนซึ่งเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยที่ผลิตและได้รับการจดสิทธิบัตรในสหรัฐอเมริกาเข้ามาเสริมทัพอีกสาขา โดยได้นางเอกสาวคนสวยพิงกี้สาวิกาชัยเดชนั่งแท่นพรีเซนเตอร์ตัวแทนความงามที่ผู้ใส่ใจดูแลตัวเองค่ะ
ค่ะ เป็นจังหวะแล้วก็ จังหวะในการออกงานด้วยนานๆใช่นานๆที
เป็นไงบ้างคะกับเป็นไงบ้างคะ
แอร์เข้าตามาก
กับงานที่มันแบบ
อะไรนะ งานใช่ไหมคะ
เริ่มกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าช่วงเวลามันเหมือนแบบหลังจากโควิดใช่เปล่าแล้วเราก็คือได้ จริงๆอะ plan ของการเปิดตัวก็คือจะเป็น plan ตั้งแต่ ต้นปีแล้วล่ะแต่ว่าตอนเนี้ย มันกลายมาเป็นแบบตอนนี้หมดเลยนะคะก็คือติดๆกันหมดเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ ปิดไปเรื่องหนึ่งค่ะแล้วก็ถ่ายอีกเรื่องจริงๆก็คือช่วงโควิดเราก็หยุดไปแป๊บหนึ่งเนาะครั้งที่2แต่ว่าครั้งนี้ก็คือยังถ่ายละครอยู่แล้วก็กลับมาถ่ายแบบปกติอะค่ะแต่ว่าก็จะมีมาตรการในการแบบ safe ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดท้ายกันที่สตาร์เวลสินค้าหรูแข็งแรงทันสมัยให้เทคโนโลยีอันดับหนึ่งในใจครอบครัวไทย โดยดร.บุญมาอิ่มวิเศษได้ควงคู่นางฟ้าคนใหม่พิงกี้สาวิกาเผยถึงการเปลี่ยนตัวนางฟ้าคนใหม่นี้เพราะเห็นว่าสาวพิงกี้ใช้เครื่องครัวจากสตาร์เวลอยู่แล้วและปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปการที่ได้นางฟ้าสตาร์เวลที่แสดงละครได้ร้องเพลงได้เต้นได้ถือเป็นการสร้างความสุขให้แก่ลูกค้าสตาร์เวลพร้อมด้วยทัพสินค้ายอดขายดีหลากหลายชิ้นมาโชว์ภายในงานอีกด้วยล่ะค่ะ
สินค้าตาเวลต้องบอกว่ายอดขายเราอันดับหนึ่ง10 ปี10 กว่าปีแล้วครับ เนื่องจากว่าทำไมยอดขายดีหนึ่งสินค้าดีต้องมีมาตรฐานนะครับ คือใช้แล้วเห็นผลครับ ข้อที่ 2 คือบริการทำยังไง ให้ลูกค้าประทับใจก็คือเราบริการถึงบ้าน แล้วก็รับข้อเสนอแนะของลูกค้าเพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุง โดยเฉพาะช่วงนี้ของเราเนี่ย รับบริการทางด้าน โทรศัพท์ทาง Facebook ทาง LINE ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์แล้วก็ทางเรื่องของสายด่วนแล้วก็มีพนักงานไปบริการถึงลูกค้าถึงบ้านครับแล้วก็อย่างที่2นะครับเราต้องบอกว่าตาวิวเนี่ยเราสร้างผู้ประกอบการในระบบแฟรนไชส์ด้วยให้เป็นเจ้าของธุรกิจ
ดรเป็น role model ดีกว่าในเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วก็เป็น นักที่เขาเรียกว่ามองการไกลนักพัฒนานักคิดนะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณที่ Starwell ต้อนรับให้กี้ได้เป็นเขาเรียกว่า Family คนล่าสุดนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เขาเรียกว่าเราก็จะเป็นนางฟ้า Starwell ที่มอบแต่ความสุขแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่คู่ครัวคู่คุณไปแบบนี้อีกค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับอีเวนต์และกิจกรรมที่เกิดขึ้นโอ้โหบอกได้เลยว่าน่าสนใจทุกงานเลยล่ะค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วกับรายการ Star แซ่บสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ